ทีนี้มาดูกันต่อนะครับในข้อที่ 3 แล้วนะครับ ข้อที่ 3 อันนี้ให้ชื่อมาเนาะแล้วก็ให้เราลองเขียนเป็นโครงสร้างขึ้นมานะครับ ถ้าเราเขียนเนี่ยนะครับ เราได้ชื่อมาแล้วก็มาเขียนเนี่ย เราควรจะดูที่ตัวท้ายก่อนอันดับแรกเลยนะครับ เทคนิค ตอนท้ายก็คือลงท้ายด้วยเฮกเซน เฮกเซนแสดงว่าเฮกก็คือ 6 เป็น ลงท้ายด้วย ane แสดงว่ามันจะต้องเป็นสารประกอบประเภท alkane เนาะ เป็น alkane จะลงท้ายด้วย ane เนี่ยเป็น alkane ซึ่งก็ต้อง alkane ก็จะเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะครับ ที่มันมีคำว่าไซโคลเนี่ยไซโคล ไซโคลมันจะแปลว่าวงนะครับ เป็นวง แสดงว่าเป็น alkene ประเภทวง ฉะนั้นมันก็จะเป็นวงคาร์บอน 6 ตัว ก็คือมันก็จะเป็นหกเหลี่ยมเนาะ ถ้าเขียนง่ายๆแบบเส้นละมุม เอาแบบเส้นละมุมเลยเนาะ จะได้เขียนง่ายๆ ก็คือจะเป็นหกเหลี่ยมนั่นเอง เนี่ย จะเป็นหกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ จะเป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมอย่างนี้นะ ก็จะได้แล้วไซโคลเฮกเซนคือหกเหลี่ยม ทีนี้เราก็จะมาดูที่ตัวที่มันเป็น alkyl group นะครับ อย่างตัวแรก 1 เอทิล แสดงว่าเอทิลอ่ะ เอทิลก็คือ 2 มีคาร์บอน 2 ตัวเนาะ มันอยู่ในตำแหน่งคาร์บอนตัวที่ 1 นะครับ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดให้ตำแหน่งไหนเป็นคาร์บอนตัวแรก สมมติกูให้ข้างบนคือตัวแรก คือตัวที่ 1 เนาะ อันนี้คือตัวที่ 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เอทิลเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ 1 เนาะ เราก็อาจจะเขียนอย่างนี้ได้นะครับ จริงๆเราสามารถเขียนแบบเส้นละมุมเนาะ ไหนๆเราเขียนแบบเส้นละมุมแล้วเราเขียนแบบเส้นละมุมก็ได้ เราก็สามารถจะต่อขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่คาร์บอนตัวที่ 1 เนาะ แล้วก็คาร์บอนตัวที่ 2 แสดงว่ามันก็จะมีเส้นแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเอทิลเนาะ ต่อไปจะเป็นเมทิลในตำแหน่งที่ 2 เนาะ เป็นเมทิล เอาคนละสีแล้วกัน เป็นสีใหม่บ้าง เอาคนละสี เอาสีม่วง ในตำแหน่งที่ 2 คือตรงนี้เนาะ แล้วก็ยื่นออกมาปุ๊บ เสร็จแล้วคือเมทิล แค่นี้เสร็จแล้ว หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เขียนแบบนี้ก็ได้เนาะ แบบผสมผสานนะครับ เราสามารถเขียนแบบผสมผสานก็ได้ หรือเขียนแบบสีม่วงเนี่ย ให้เขียนเฮกเซนก่อน ไซโคลเฮกเซนก่อน นะครับ แล้วก็อาจจะข้างบนในตำแหน่งที่ 1 เราอาจจะอย่างนี้เขียนเป็นผสมก็ได้ CH 2 แล้วก็ CH 3 อย่างนี้ก็ได้ แล้วตรงนี้ในตำแหน่งที่ 2 เราครูเลือกวนมาฝั่งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเป็นตรงนี้เป็น CH 3 ตรงนี้ก็ได้ เอ๊ะ เขามาจะเอา C มาใส่ตรงนี้เนาะ ทีนี้ก็จะเป็น CH 3 อย่างนี้ก็ได้ เขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เขียนได้ 2 แบบเลยนะครับ เขียนแบบเส้นละมุมหรือแบบเอามาผสมกันก็ได้นะครับ สามารถเขียนแบบนี้ได้ โอเคนะ